ห้า การละเล่นพื้นบ้านไทยในเทศกาลสงกรานต์ เทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย เป็นช่วงวันหยุดยาว ในสมัยโบราณเด็กๆ คนหนุ่มคนสาวก็จะออกจากบ้านมารวมตัววิ่งเล่นกลางแจ้งกันอย่างสนุกสนาน พร้อมการละเล่นสนุกๆ และร้องเพลงประกอบการละเล่นกันเสียงเจื้อยแจ้ว วันนี้บายครูออสของนำห้าการละเล่นพื้นบ้านหรือการละเล่นแบบไทยโบราณที่นิยมเล่นกันในเทศกาลสงกรานต์มานำเสนอให้หายคิดถึงกัน ใครคิดถึงบรรยากาศเหล่านี้ หรือคนที่ไม่เคยรู้จักการละเล่นเหล่านี้ได้ทำความรู้จักและช่วยกันสืบทอดให้ลูกหลานไทยและคนทั่วโลกได้รู้จักกันค่ะ หนึ่ง งูกินหาง แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน ประโยคเริ่มเกมที่คุ้นเคยของคุณพ่อคุณแม่หลายคน ได้ยินทีไรทำให้นึกถึงพ่องูที่ต้องวิ่งจับลูกงูและแม่งูที่ต้องปกป้องลูกงูไว้ วิธีการเล่น เริ่มจากเสี่ยงทายใครแพ้ต้องไปเป็นพ่องู ส่วนคนที่ชนะจะได้เป็นแม่งู คนที่เหลือจะได้เป็นลูกงูเกาะเอวแม่งูยืนเรียงเป็นแถว พ่องูและแม่งูร้องเพลงไปเรื่อยๆ จนถึงท่อนกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว พ่องูวิ่งไล่จับลูกงูจากปลายแถว ส่วนแม่งูจะต้องกางมือเพื่อป้องกันลูกงู หากลูกงูตัวใดถูกพ่องูดึงจนหลุดออกจากแถวต้องออกจากการเล่น เกมดำเนินไปเรื่อยๆ จนกว่าลูกงูจะถูกจับจนหมด สิ่งที่ได้รับจากการเล่นงูกินหาง สอนให้มีความสามัคคี ทำงานเป็นกลุ่ม รู้จักช่วยเหลือกัน และรู้จักการต่อสู้เอาตัวรอดเมื่อภัยมาถึงตัว นอกจากนี้ยังฝึกร่างกายให้แข็งแรงและจิตใจที่มีความสุข
โยกไปก็โยกมา
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา
กินหัวกินหาง
กินกลางตลอดตัว
สอง รีรีข้าวสาร เป็นเกมที่สนุกสนานและสร้างเสียงหัวเราะให้กับเด็กๆ ได้เป็นอย่างดี เมื่อต้องพยายามเอาตัวรอดจากการถูกคล้อง วิธีการเล่น ให้เด็กสองคนยืนหันหน้าเข้าหากันโน้มตัวประสานมือกันเป็นรูปซุ้ม เด็กคนอื่นเกาะเอวยืนเรียงต่อกันเป็นแถว หัวแถวเดินลอดซุ้มจนถึงร้องเพลงถึงท่อน คอยพันคนข้างหลังไว้ คนที่ประสานมือเป็นซุ้มจะลดมือลงกันคนสุดท้ายไว้ และคนสุดท้ายจะถูกคัดออกไปจากแถว เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดแถว สิ่งที่ได้รับจากการเล่นรีรีข้าวสาร ช่วยให้มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส
ของกันนะ
มีไหวพริบดี
ข้าวเปลือก เรือทองไป
ใช้กลยุทธ์ให้ตัวเองเอาตัวรอดจากการถูกคล้องให้ได้
ร้านเก็บเบี้ยได้ดุนล้าน
รวมทั้งเป็นการออกกำลังกายพัฒนากล้ามเนื้อส่วนต่างๆให้แข็งแรง
คนข้าวใส่จะ มาเอาคนข้างหลังไว้ ลีลีข้าวสารสองคะแนนข้าวเปลือก เลือกน้องไว้ลานเก็บเพื่อได้ทุนรัด พอข้าวใส่จานมาเอาคนข้างหลังไป
สาม มอญซ่อนผ้า เกมที่ทำให้คุณได้ลุ้นตลอดเวลาว่าใครจะเป็นคนได้ผ้า และคนที่เป็นมอญจะวิ่งกลับมานั่งแทนที่ผู้เล่นคนนั้นทันไหม อุปกรณ์ประกอบการเล่น ผ้าเช็ดหน้า หนึ่ง ผืน วิธีการเล่น ให้ผู้เล่นเสี่ยงทาย ใครแพ้คนนั้นต้องเป็นมอญ ส่วนคนอื่นๆ มานั่งล้อมวง คนที่เป็นมอญจะต้องถือผ้าไว้ในมือแล้วเดินวนอยู่นอกวง จากนั้นคนนั่งในวงจะร้องเพลงว่ามอญซ่อนผ้า ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ ฉันจะตีก้นเธอ ระหว่างเพลงคนที่เป็นมอญจะแอบทิ้งผ้าไว้ข้างหลังคนใดคนหนึ่ง และคนนั้นต้องหยิบผ้ามาวิ่งไล่ตีมอญรอบวง มอญต้องรีบกลับมานั่งแทนที่คนนั้นให้เร็วที่สุด เพื่อหลุดพ้นจากการเป็นมอญและให้คนนั้นกลายเป็นมอญแทน สิ่งที่ได้รับจากการเล่นมอญซ่อนผ้า สอนให้รู้จักสังเกตว่าตนเองได้ผ้าหรือไม่และมีไหวพริบที่ดี รวมทั้งฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ให้คล่องแคล่วว่องไว สี่ ปิดตาตีหม้อ เกมที่สร้างความสนุกสนานให้กับทั้งผู้เล่นและผู้ชม นอกจากผู้เล่นต้องหาหม้อให้เจอแล้ว ผู้ชมยังลุ้นจนอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงเชียร์ออกมา อุปกรณ์ประกอบการเล่น หม้อดิน ปี๊บ หรือถังพลาสติก ไม้ขนาดจับถนัดมือความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร และผ้าสำหรับปิดตา วิธีการเล่น ให้ผู้เล่นแบ่งเป็นทีมแล้วเลือกคนที่จะปิดตาหนึ่งคน โดยคนที่ถูกปิดตาจะเป็นคนตีหม้อ ส่วนคนอื่นให้บอกทิศทางจนกว่าเพื่อนจะตีถูกหม้อ ทีมที่ตีหม้อได้ก่อนเป็นฝ่ายชนะ สิ่งที่ได้รับจากการเล่นปิดตาตีหม้อ สร้างความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และความสามัคคี รวมถึงฝึกไหวพริบ เพราะผู้เล่นถูกปิดตาจึงต้องใช้สมาธิในการฟังเพื่อนในทีมให้ดี ห้า ชักกะเย่อ เกมที่แสดงให้เห็นถึงพละกำลังและความสามัคคีในทีม และยังเป็นเกมที่ได้รับความนิยมตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน อุปกรณ์ประกอบการเล่น เชือกที่มีความยาวอย่างน้อย สามสิบสามจุดห้าศูนย์ เมตร กึ่งกลางของเชือกทาสีแดงหรือผูกผ้าให้เห็นชัดเจน วิธีการเล่น แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองกลุ่มให้แต่ละกลุ่มอยู่คนละฝั่งของเชือก ต่างฝ่ายพยายามดึงให้ฝ่ายตรงข้ามหลุดล้ำเข้ามาในแดนของตน ฝ่ายใดหลุดเข้ามาเป็นฝ่ายแพ้ สิ่งที่ได้รับจากการเล่นชักกะเย่อ จะได้ฝึกทักษะ การใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่แขน ขา มือ ฝึกทักษะการทรงตัว และฝึกความสามัคคี